ปิดประตูเอ้ยปิดฝาท้าย
ครับ
บึ้มโอ้เรียงไป ล็อกนะครับ
ครับ
เอ๊บ อันนี้รีวิวอะไรนะ
รีวิวล็อคฝาท้าย
ล็อกฝาท้าย
ครับ แบบกลอนสไลด์ครับ
ล็อกแล้วนะครับเมื่อกี้
ครับล็อกแล้วนะครับ เปิดไม่ออก
เปิดไม่ออกเลยนะครับเปิดไม่ออกเลย
ครับ กดล็อกครับ
ก็กดล็อก ดูนะครับ
ดึง
แต่ก็ติดครับ
จะมีสปริงอันนี้
อันนี้คือ
สปริงผ่อนแรงครับ
อันนี้มีสปริงผ่อนแรงนะครับไฟท้ายฝาท้าย
ครับ
จะอยู่อย่างนี้เลยไม่ต้องกลัวหล่นครับ
<laughs>
ไม่ต้องกลัวหล่น
อ่า
เนี่ย
มันจะเออ
ปึ๊บ
เวลายกขึ้นเบามากครับ
แม่ เนี่ยครับเวลา เวลายก
<laughs>
ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ มาเองเลย
ขึ้นเองเลย
โอ้โหแจ่มมากเลยครับ
ครับครับผม
สนใจก็มาทำนะครับของพี่อะไรนะครับ
ครับ พี่เชษซาว พี่เชษซาว
พี่เชษ
ซาวครับ
ซาว
ร้านประดับยนต์
ติดต่อพี่ได้เลยนะครับในเพจอยู่บ้านทุกวัน
ครับ ครับผม
จังหวัด
ครับ
ราชบุรีครับ
ราชบุรีบ้านโป่ง
เยี่ยมครับเยี่ยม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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดูนะครับอีกที
<laughs> อ่า
ถ้าเป็นปกติไม่มีมันจะหล่นเลยนะครับหล่นโคมเลย
ไม่หล่นไม่หล่น หล่นเลย
เนี่ยครับเนี่ย
อ่า
ประคองนิดเดียวเด็กน้อยก็ประคองได้
เวลาขึ้น
เดี๋ยวเวลาปล่อยขึ้นก็เนี่ยครับอยู่มาเลยมาเลยอึบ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 น่า
ครับผม
ครับผมโหเยี่ยมครับ
ครับขอบคุณครับ